ข่าวดีดี
กับพี่คำรณ
ตอนของดีควรคู่และจะอยู่กับคนดีมีศีลมีธรรมเท่านั้นนะ <laughs> จะบอกให้
เพื่อให้พี่น้องทุกท่านได้เข้าถึงมหายันอาจารย์ไพโรจน์ได้มากขึ้น
โอมมหาระรวยใครเห็นงงงวยผูกใจชายหญิงปัญญาจะแจ่ม
เราจึงมียันแบบใหม่ออกมา
ยันของอาจารย์ไพโรจน์รื่นวิชาที่เห็นอยู่นี้ขึ้นอยู่กับว่าใครจะมองใครจะชอบแบบไหนอย่างไรแต่ถ้ามองกันแบบพุทธศิลป์ก็จะเป็นความงามอีกแบบหนึ่งซึ่งเป็นเรื่องของคนเฉพาะกลุ่มและตอนนี้มียันที่ทุกคนเข้าถึงได้ออกมาแล้ว
ยันภาพพิมพ์โบราณพื้นสีขาวมีทั้งหมด ห้า แบบด้วยกัน สี่ ขนาด ยี่สิบ เซนติเมตร เป็นองค์พญานาค สามกษัตริย์ ยันสิบทิศ ตรงกลางเป็นพระอาทิตย์ มีพญานาค เป็นนักเกี้ยว องค์สีทอง ท้าววิรูปักษ์ องค์ปู่ศรีสุโธ สีเขียว ทั้งหมด ห้า แบบ สี่ ขนาด ทุกท่านทักสอบถามในเพจนี้ได้เลย
มหายันภาพพิมพ์โบราณพื้นขาวอาจารย์จัดสร้างขึ้นมาให้ทุกๆท่านเข้าถึงมีหลายขนาดด้วยกัน ยี่สิบ เซนติเมตร สามสิบ เซนติเมตร สี่สิบ เซนติเมตร ห้าสิบ เซนติเมตร มีหัวใจองค์เทพ ห้า แบบ สี่ ขนาด ไม่ต้องกังวลใจจะเป็นของปลอม เพราะอาจารย์เนี่ยเขียนต้นฉบับขึ้นมา สังเกตลายเซ็นของท่านอาจารย์ และมีคำว่ามหายันกำกับอยู่ทุกๆผืน
แต่อาจารย์ไพโรจน์ผู้เขียนยันบอกว่าคนที่มียันของท่านขอให้เป็นคนดีประพฤติดีประพฤติชอบเท่านั้น
ผืนผ้ายันต์ของอาจารย์เนี่ยมีหลักปฏิบัติด้วยกันแค่สามข้อหนึ่งอยู่ในศีลเพื่อให้มนุษย์ที่อยู่รวมกันมีจิตใจที่สูงขึ้นไม่รังแกกันสองไม่ทำร้ายบุพการีผู้มีพระคุณครูบาอาจารย์สามไม่ทำในสิ่งที่ผิดกฎหมายอันนี้คือการอยู่ร่วมกันในสังคมมันก็ไม่ควรทำทั้งนั้นเพราะฉะนั้นเวลามียันแล้วอยากให้ประสบความสำเร็จก็ต้องยึดอันนี้ก็เลยทำให้คนเป็นคนดี
แบบไหนครับ
แบบนี้ไง
โอ้ <laughs> สรุปได้ดังนี้ว่าคนดีมีของดีแล้วทำดีประเทศไทยเราก็จะ happy happy ไง I will tell you แบบนี้แบบนี้เรียกว่า
มหายันภาพพิมพ์โบราณ
อ๋อ <laughs> คนดีนั้นมีมากเพราะมันทำไม่ยากเมื่อจะเป็นคนดีแต่สักกี่คนที่จะเอาความดีมาช่วยสังคมนี้ให้อยู่รอดปลอดภัยจึงเชิญคนไทยให้มาทำความดี ข่าวดีๆกับพี่คำรณเชิญชวนทุกคนให้ช่วยกันทำความดีประเทศไทยของเราจะได้ยิ่งดีขึ้นดีขึ้นไปนะ <laughs> จะบอกให้จึงเชิญคนไทยให้มาทำความดี